เรียกว่ากลายเป็นประเด็นเขย่าวงการวอลเลย์บอลลีกหญิงของญี่ปุ่นไปในทันทีครับสำหรับการกลับมาอันยอดเยี่ยมและน่าทึ่งของชัชชุอร โมกศรีครับในเกมนัดล่าสุดที่เธอนำวิกตอรีนาฮิเมจิบุกไปปราบจ่าฝูงอย่างโอซาก้ามาเวลัสได้ สามต่อหนึ่ง เซตครับเกมนี้ญี่ปุ่นตะลึงเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มาเวลัสไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดต่อกันสวนทางกับวิกตอรีนาฮิเมจิที่แพ้ติดต่อกันห้าเกมเข้าไปแล้วครับแต่ว่าชัชชุอรครับระเบิดฟอร์มร่างทองครับทำไป ยี่สิบแปด แต้มแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เจ๊บิ๋มคว้ารางวัล วี โอ เอ็ม ในเกมนี้นั่นเองครับเรียกว่าเหมาะสมกับคำว่าราชินีฮิเมจิคืนชีพจริงๆชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้เลยครับ